ว้าวเหรอลูก ว้าว ว้าว ว้าวคืออะไรอะลูก ว้าว ว้าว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  ยายยังแปลบ่ออกเลยว้าว ว้าวคือ อะไรใหญ่ๆอย่างนี้เหรอว้ายอะไรแบบว้าว มาแล้วว้าวดีใจว้าวอะไรอย่างนี้เหรอ ใช่ไหมคะ ว้าวเด็กๆแล้วจะไปนอนแล้ว
มาจัน
จ๊ะ
มาจัน
อะไรนะลูก อะไรคะ น้องเพชรว่าอะไรลูก อ๋อโฆษณา เอาไปไหนอะลูก ไปไหนคะ เอา
อ๋อหนูจะไปนอนไหน
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่ง เดี๋ยวตาน้อยกลับเดี๋ยวตาน้อยมาอย่าพึ่งนะให้เดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน กลับมาก่อนค่ะ เดี๋ยวตาน้อยจะขี่รถเข้ามา นฤดีสวัสดีคุณยายแต่น้องพีพีอะไร ตื่นตาตื่นใจอย่างนี้เหรอคะตาว้าวดีใจอย่างนี้ว้าวว้าวได้หลายอย่าง ว้าวแต่งตัวสวยจังว้าวมัดผมแกะด้วยอย่างนี้เหรอคะ ว้าวน้องเพชรน้องพลอยอย่างนี้เหรอคะ <laughs> คอยนอนบ่เนาะเพราะว่าบ่ทันในไทยจักคนเลยนี่ มาอยู่กับคุณยายก่อนแป๊บหนึ่งคุณยายหวีผมก่อนคุณยายอาบน้ำแล้วอ้วย หวีใส่ว่าหวีผมแน่
มา
อ๋อหวีผมมาพลอยหวีผมให้ยายหน่อยได้ไหม นู่นหวีอยู่ข้างล่างนนทางนี้ลูกทางนี้ทางนี้ทางนี้นั่นทางนี้ทางนี้ เออนั่นแหละไอ้ก้มลงก้มลงก้มลงลูกก้มลง เออโอ้ยบอกก้มกับก้มบัดนี้เอาคุณน่ะ ก้มลงก้มลงเห็นปะ อ่ะก้มลงอ่ะกระลุดเข้าไป เออเข้าไปเอาเอาวิดบ่หัวหัวบ่วิดเอาขาเตะเอา ขาเตะเอาวีอ่ะเตะ เออ <laughs> เตะออกมา <laughs> ได้แล้วพี่พลอย เก่งมาก เออ มีคนถามว่าน้องกินวิตามินอะไรวิตามินอันนี้นะคะนี่ คุณยายมาจาก ประเทศอียังบุขอยกระจำว่าได้แล้วยุเพชรบุรีแล้วส่งมาให้2 ขวดเอาไว้ขอนแก่นขวดหนึ่ง ไว้กับนวลไว้ซ้ำสูงขวดหนึ่งนะคะให้น้องกินประจำ แต่ไม่ให้ค่อยกินทุกวันนะคะเพราะว่า 2-3 วันลืมบางสิกับบ่ได้ให้กินเนี่ยคือพอบางสิก็สิได้กิน หมดหมดหมด หมดมาเกาะหมดมาเจาะ หมดหมดหมด โอ้ยหมดหมด หมดหมดหมด ไหนมาหาหมดโคงเคงคิ้วๆนี่ หาเจาะจังไหน ฮะ มันเข้าไปได้จังไหนล่ะ เอา โอ้ยเตะย้ายเตะเตะ เตะโอ้เตะเตะเตะโอ้โหวายวายวายนางบ่ได้อีแม่ เฮ้ย เอา <laughs> ยูทูบเบอร์ข่อยถ่ายรูปให้ยายมื้อเช้านี่เป็นมานี่แม่ ว่าตัวจุ่มตรงนะตรงกับวาย ตรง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 ทิ้งทงโถทิ้งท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 งโถทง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 โถทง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  ปลาอะไรอะลูก ปลาอะไรน่ะนะปลาอะไร
ปลากุยำ
ว้าวปลาฉลามเก่งมาก เห็นไหม ปลาฉลาม อันนี้อะไรอะลูก พาย ขนม ฮะอันนี้อะไร นางเงือกน้อย